อดเอาเด้อลา ให้เจ้าอดเอาเด้อลา นี่คือคาถา แม่ให้ก่อนไกลจากบ้าน ก้มกราบตักแม่ ลาแม่เข้ามาหางานหิ้วกระเป๋าขึ้นรถโดยสารจุดหมายคือกทม.ได้งานเย็บผ้า ค่าแรงนั้นนาขั้นต่ำทนอดทนทำเหมือนคำของแม่นั้นขอ นักเอาเบาสู่ทนอยู่ในกทม.คือทอดแต่แม่กับพ่อ ที่รออยู่ทางบ้านเฮา